ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ตรวจ ดินดานนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่ออธิบายชาวไร่ว่า ดินมันมีดินดานทุกแปลงมันจะมีดินดานอยู่นะครับ ซึ่งความลึกของดินดานเนี่ยมันอยู่ประมาณ 30-40 เซน วิธีการนะครับเราจะมีเครื่องมือก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ ตรวจวัดดินดานคือเหล็กเสียบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบดูว่าแปลงนี้มีดินดานหรือไม่นะครับ เราก็สุ่มเสียบไปเลยนะครับ ถ้าเสียบเข้าไปแล้วมัน ไม่ทะลุหรือไม่ผ่านเกิน 40 เซนเนี่ยแสดงว่ายังมีดินดานนะครับ อันนี้ได้แค่ 30-40 เซนความลึกของแปลงนี้เนื่องจากว่ามันมีดินดานอยู่ นะครับ มันอาจจะดูว่ามันลึกแล้วแต่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาไถขึ้นมาดินมันฟู ที่จริงแล้วถ้าหน้าดินเดิมเนี่ย ชั้นดานมันอยู่ประมาณ 30 เซนถึง 40 เซนนะครับ อันนี้มีนะครับ มีดานแน่นอน มีดานแน่นอนครับ เพราะว่าเสียบไม่ทะลุ นี่เราลองมาขุดดูนะครับ ลองขุด ดินดานลงไป อันนี้ขุดแล้วนะครับ พอเราเสียบปุ๊บมันจะตึ๊กก็คือว่าเจอดาน เราก็มาขุดตามรอยดานลงไป ขุดลงไปปุ๊บก็จะมาเจอแผ่นดานนะครับ เจอแผ่นดาน ซึ่งอันนี้เรากดไม่ลงแล้ว นะครับ เจอแผ่นดานกดไม่ลง ทีนี้ เราอยากรู้ว่าเราจะต้องขุดลึกอีกเท่าไหร่ถึงจะผ่านดานนะครับเราก็ขุดต่อไปนะครับ อันนี้รอยขุดแล้วนะครับ ขุดต่อไปนะครับ อีกสักประมาณสัก10 เซนนะครับ ขุดต่อ ชั้นล่างลงไป10 เซนแล้วก็ลอง กดแทง เหล็กเสียบใหม่ ครับ ทีนี้ทะลุเลยนะครับ อันนี้คือสามารถทะลุดาน ฉะนั้น หลักสำคัญคือ ดินดานจะอยู่ประมาณ 30-40 เซน เราต้องไถให้ลึกหรือระเบิดดินดาน มากกว่า 40 เซนนะครับ ให้มันผ่านชั้นดาน ชั้นดานถึงจะ
เราดูใกล้ๆไหม
หมดไป นะครับ ถึงจะ ผ่านดานคือแทงทะลุได้นะครับ แต่ตรงนี้ยังมีชั้นดานอยู่ แทงทะลุไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็อยากให้ลองไปทดสอบที่แปลงทุกแปลง แล้วก็อธิบายชาวไร่ให้เข้าใจว่า ทำไมเราต้องระเบิดดาน นะครับ